สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมบ่าวต้อม ชาแนล มื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้ว มาเบิ่งบัดนี้ เมนูแซ่บๆ สำหรับมื้อนี้ก็สิเป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึก เป็นยำปลาหมึกแซ่บๆ อู้ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ ผักกับผักแกล้มก็สิเป็นหมากแตง สลัดครับ ยำปลาหมึก ยำไข่ บ่แม่นยำธรรมดาครับ ยำหมึกสาย ยำหมึกสายใส่ไข่ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง หมึกสายโตใหญ่ๆ มา สำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายครับ ซิมเบิ่งบัดนี้ หมึกสายครับ หมึกสาย ผักกับผักแกล้มก็สิเป็นบักแตง แตงแซ่บๆ ตรงนี้สิเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกครับ เว้าผิดเว้าถูก บ่ผ่านครับ มา ใส่มือกับบ่าวต้อมบัดนี้ เมนูแซ่บ เมนูเด็ด อยู่นำบ่าวต้อมครับ ยำปลาหมึกสายไข่ๆ มีแต่ตัวไข่ๆ เข้าท่าครับ เข้าท่า หนวดปลาหมึก หนวดเน้นๆ หนวดเน้นๆ กลมกล่อม ปลาหมึกก็มีแต่ไข่ ซดน้ำแซ่บๆ น้ำยำนัวๆ ปลาแดก ปลาแดก ไข่ปลาหมึก ไข่เน้นๆ หยิบบ่ได้ ซดเอา อู้ ไข่ปลาหมึกพี่น้อง ไข่ปลาหมึก เน้นๆ หมึกไข่แซ่บๆ ไข่เน้นๆ อีกครับ ไข่เน้นๆ ของแซ่บของเด็ด มีอยู่ในบ่าวต้อมอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เส้นยั่วๆ เข้าท่าแซ่บๆ ของแซ่บของเด็ด เอามาสู่พี่สู่น้องกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ พบพ้อกับบ่าวต้อมชาแนลกับเมนูเด็ดๆ ในคลิปหน้าคลิปใหม่ของบ่าวต้อมชาแนลครับ ฝากช่องบ่าวต้อมชาแนลนำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าหลงอย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปาครับ มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อน ไป สวัสดีครับ